ได้ละ ครับ
โอ้ยน่าอยากไปอยากกันเนี่ย
คนละขวดคนละขวด
อยากแล้ว
เอามาซ่า
ได้ปะจ้ะ
แจกครับแจกครับ ครับผม มามาผู้ใดจะได้มาเอา นี่เด็กหน่อยเอาจะบอกเอาเอา
เอาไปให้เลยให้เลยให้เด็กหน่อยก็ให้เลย
รับรับรวยรวย
รวยได้คืนเยอะๆนะ
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้วร่ำรวยขึ้นไปขึ้นไป
สาธุสาธุจ้าสาธุจ้า
บ้านนี้ก็จะเห็นหก หก
ถือเลขบ่นี่พากันไปถามได้ถือเลขบ่
ที่ที่เย็นยูทูบก็จะเห็นหกสองศูนย์
แม่นบ่
ในข่อยเห็นแปดแล้วเราก็เห็นหกคนละเถียงกันเพิ่นเห็นหกสองศูนย์น่าจะกระถือน้ำ
เดี๋ยวให้ยายซิมกันเด้อ
เอา คนละคน ผู้ใดจะได้มาเอาเร็ว
จ้า ชื่นใจโอ้สุดยอดค่ะสุดยอดชื่นใจสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สาม
ยกข้างในยกข้างใน มามาผู้ใดจะได้เอา
ยังไงท่านใดอยู่
เอาแม่
พ่อหน่อยเป็นได้ลาลา
เอาผู้เดียว
แจกโสมค่ะแจกโสมค่ะ
มาเอามาเอาครับ มาเอาครับเนี่ย
มาเลยจ้า
หนึ่งสองสาม ครับผมสองสามเอา
เจ้าว่า ไปย่างบ่หอดพูดไปคิดพอรถไฟขึ้นมาเอารถลืมรถมันมามาสองรอบ
ได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสาธุสาธุจ้าสาธุจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยด้วยค่ะ มาขวาเนี่ย
พอครับ ครับได้หลายอยู่ มาอีกเอามา เอา เอาไป ใต้ เออ เอาขอบคุณนะ ใช่
หมด หมดยังพ่อที่เหลือก็ให้หลวงพ่อข้างในให้ที่มันนี่นี่
ครับผม
ให้
เอาครับ
พ่อขาวแม่ขาวข้างในก็ได้ยกร่างเข้าไป
เออ พ่อขาวแม่ขาว
เออไป
เอาแม่เอาอยู่บ่ จะว่าขายน้ำเพื่อกินไหม คือว่าวันพระเจ้าอยากได้อยู่ดิถามเราเบิ่งขันเรานั่น พ่อขาวแม่ขาว เอา นี่นี่นี่
เอาให้แล้วนะ
พอดีเลยสามคนมา ครับผมมาผู้ใดผู้ใดได้ครับ
<laughs> คุณเราก็จะเอามาแล้ว
รวมมันมามาครับมา กี่คนครับ
เอา
กี่คนเอาครับ
สองคนค่ะ
หนึ่ง สอง
ใส่ได้หนิเลยจ้า
ผู้ใดอีกสาม สี่ผู้ใดอีก
คุณลูก
เอาเอา
หาค่าของขอบคุณนะคะ
ครับครับ ครับผมขอบคุณครับ
คุณค่ะไปอันนี้ไปพ่อขาวแม่ขาว ยกไปพ่อขาวแม่ขาวไป
พ่อขาวแม่ขาวไม่ยังคน
เอาให้เพิ่นเลยนาดยกให้เพิ่นเลย ยกให้เพิ่นเลยนาด ยกยกว่าง ยกให้เพิ่นเลยยกแพ็คให้เพิ่นไปสองแพ็คสามแพ็คนะ
ครับผม หมอบไหมครับ หมอบ กันรถเนาะเดี๋ยวครับผมครับผม
ยกให้เพิ่นเลย
พ่อขาวแม่ขาวน่ะครับผมเดี๋ยวลงปอ
หลวงพ่อจังเอาไปเล่า
โอ้ยลงปอเรามีแล้ว เดี๋ยวมีไปให้เราอีก
เออจังให้เพิ่น
ครับ ขาวแม่ขาว หลวงพ่อหลวงพ่อจะไปออกไปวัด ผู้เดียวก็เขา เจ้า เมื่อเราว่าเออเดี๋ยวผมจะให้เจ้าเอาไปให้เจ้าอีก ไปนี่นะ เขามาจากเมียของผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปอีกร่างหนึ่งเดี๋ยวเอามาผมไป ผมไป ไปยังหำไปแล้วนะครับ โจมครับผมทำไปยังหำ ครับว่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวโจมมาให้ โจม ไปยังอยู่พุ่นเด้อ ไว้เนาะไปยังหำ ฮะ นี่บ้าน ได้ครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บุญข้าวสากบ้านเฮา บุญข้าวสากวัดชัยมงคล
อ่ะ
พี่น้องมาหลายหมู่บ้านครับพอดีก็ได้ได้โอกาสเอาเครื่องดื่มมาแจกเพิ่น พอให้พี่น้องได้ไป
หกนาที
กินเนาะ
หกนาทีเอง
อ๋อ
เอาให้เต็มเอา
มาทางพี่ครับบัดนี้ ได้ไปบ่ผู้ได้ออกไป
ยัง
ผู้ได้ออก
ยังไป
เขา
บ่บ่บ่ยังเงาเรียกไปว่าหันอยู่ไส
ครับ
ยังเงาไป
ศูนย์สี่สี่ศูนย์กับแปดศูนย์หลายๆนั่นนะ โอ้ยมีหลักร้อยมีอยู่สองใบไหม
เจ้าถือกบ่
ถึกมีวันนี้ถึกสี่ใบเจ็ดสามก็ว่ามีบัดนี้เก้าสองเขาก็โทรมาคืนไหมเนาะเลขก็อย่างบุญ
เจ้าคือบ่กลับหัวลง
ฮะ เอาหัวลงจริง บัว กูบอกผู้ใดเขาก็ถึงวันนู้นอันทุกบ้านมัน
ข้าเจ้าต้องซื้อกลับหัวลงแล้วคันเจ้าบอกข้าเจ้าสองเก้า ซื้อเทิงสองหกสองเก้าแล้ว
เดี๋ยวผมกลับไปวุ่น
ศูนย์กับศูนย์หลายโพด
เดี๋ยวโทรมา
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หลาย
จอย
แม่น
ศูนย์ศูนย์แปด
มันไปลางหมดมันไปลางหมดเลย
ตรวจในเรื่อง
สาม ไปไหน
บอกว่าผมเสียวสูงเหมือนแล้วเลยมั้ง กิน ครับ สามโมง ครับ
สาธุสาธุ
เขามาแล้วมึงเข้าถึงเขาไม่เห็น
ยังเห็นยังเพียงเลยเพียงเลยโลกเป็นสมุนเนี่ยมันมาเอาอย่างไปเห็นไหนผู้ใด ถ้าเดี๋ยววันนี้ท่านแดนมาอีกไหม
มาสองขั้น ครับ
เจ็ดนาทีสี่สิบแล้วอ้าวจะปิดคลิปแล้ว
คลิปนี้ คลิปนี้
ขายดีขายดี
เดี๋ยวจะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
พี่น้อง ได้ขนม ไปบ้าน เก็บขยะให้หลวงพ่อเนาะ
เดี๋ยวก็เจ้าเสียเอาไปขายมั้งไอ้จิ้มแล้วมาเอาอยู่หัน
ฮะ
เอาไปถ่ายไอ้จิ้ม
ไหน
นี่ละเอ้า
เราบอกยุ่นบ่
แม่น
ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าจะว่ากันไหมพบกับ ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไปได้ออกบอกออกใจของพี่ของน้องครับ มื้อนี้ได้บุญกุศลแรงหลายครับแจกเครื่องดื่ม
ฝากน้ำปลาแดกเนี่ย
ฝากน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง by เจลำพันธ์น้ำเลยครับเด้อเอาครับคลิปนี้ไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ